บทนำ ขีปนาวุธ Sijill Sijill หรืออ่านว่า Sijill ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธระยะกลาง เอ็ม อาร์ บี เอ็ม ที่สำคัญที่สุดในคลังอาวุธของอิหร่าน ด้วยระบบเชื้อเพลิงแข็งสองขั้น Two Stage Solid Fuel ซึ่งมีทั้งความเร็วสูงความแม่นยำและความยากต่อการสกัดกั้น Sijill จึงถือเป็นจุดเปลี่ยนเกมในการเพิ่มศักยภาพเริ่มต้นของขีปนาวุธอิหร่าน หนึ่ง พัฒนาการ and ประวัติศาสตร์ ต้นกำเนิด โครงการ Sijill เริ่มต้นปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บนฐานความสำเร็จของโครงการเซลซาวในการผลิตเชื้อเพลิงแข็ง ชื่อและการตั้งชื่อ เคยมีชื่อว่า แอชูรา หรือ แอชรา ซึ่งตามการวิเคราะห์เชื่อว่า แอชรา และ Sijill เป็นโครงการเดียวกัน การทดสอบครั้งแรก Sejjil หนึ่ง ทดสอบครั้งแรกปี สองพันแปด ระยะบินถึง แปดร้อยถึงสองพัน กิโลเมตร Sejjil สอง เปิดตัวช่วงปี สองพันเก้า โดยเสริมระบบนำวิถีและเคลมว่ากำแพงกันเรดาร์มีส่วนช่วยลดการตรวจจับ มีทดสอบเพิ่มเติมในปี สองพันสิบเอ็ด และช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด รวมถึงช่วงการซ้อม Great Prophet ของกองกำลังพิทักษ์อิหร่าน ไอ อาร์ จี ซี สอง สเปค and ลักษณะเทคนิค สองจุดหนึ่ง ภายนอก and โครงสร้าง ความยาว ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า ถึง สิบแปดจุดสอง เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งจุดสองห้า เมตร น้ำหนักขึ้นปล่อย ราว ยี่สิบสองจุดห้า ถึง ยี่สิบสามจุดหก ตัน สองจุดสอง ระบบเชื้อเพลิง ใช้เชื้อเพลิงแข็งสองขั้น Composite Solid Propellant ต่างจากกวงโคจรเชื้อเพลิงเหลวรุ่นก่อน เช่น เอส เอช เอ เอช เอ บี สาม ซึ่งต้องเตรียมหลายชั่วโมงแต่เชื้อเพลิงแข็งสามารถสำรองไว้นานหลายปี สองจุดสาม ระยะยิง and น้ำหนักหัวรบ ระยะปฏิบัติการ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพันห้าร้อย กิโลเมตร ขึ้นกับน้ำหนักหัวรบ หัวรบ น้ำหนัก ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัม รุ่น Sejjil หนึ่ง ไม่มีระบบนำทาง ซี อี พี เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร แต่ Sejjil สอง มีฟินและระบบ จี พี เอส inertia ทำให้ความแม่นยำสูง ซี อี พี น้อยกว่า สิบถึงห้าสิบ เมตร สองจุดสี่ ความเร็ว and การนำทาง ความเร็วตอนเข้าสู่วิถีสุดท้าย Re-entry Mach สิบเอ็ดถึงสิบสี่ สิบสาม เท่าของความเร็วเสียงหรือราว สามพันสี่ร้อยถึงสี่พันสามร้อย เมตร วินาที ใช้ระบบนำวิถีแบบ Inertia ไอ เอ็น เอส ร่วมกับ จี พี เอส และเซ็นเซอร์ขั้นสูง สองจุดห้า แพลตฟอร์ม and การใช้งาน สามารถยิงจากยานพาหนะ Tail Transporter Erector Launcher หรือ Silos แบบติดตั้งปิดใต้ดินซึ่งช่วยเพิ่มความคล่องตัวใช้เวลาติดตั้งยิงภายในไม่กี่นาที และสามารถย้ายจุดยิงได้อย่างรวดเร็ว สาม จุดเด่นทางยุทธศาสตร์ สามจุดหนึ่ง การตอบโต้เร็ว and ยากต่อการสกัด เชื้อเพลิงแข็งช่วยลดเวลาเตรียมยิงเหลือเพียงไม่กี่นาที อีกทั้งจรวดมีการติดเคลือบทนเรดาร์ ส่งผลให้ระบบต่อต้านจรวดเช่นปาทริออต สหรัฐอเมริกา หรือ เอ อาร์ อาร์ โอ ดับเบิลยู สาม อิสราเอล พบอุปสรรคในการสกัดกั้น สามจุดสอง ระยะการยิงครอบคลุม ระยะยิงสูงสุด สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตร วางจุดรุนแรงครอบคลุมภูมิภาคตะวันออกกลาง ทะลุไกลไปถึงอิสราเอล ส่วนของยุโรปตะวันออกเฉียงใต้หากหัวรบเบา สามจุดสาม ความแม่นยำสูง รุ่น Sejjil สอง มีความแม่นยำสูง ซี อี พี น้อยกว่า สิบถึงห้าสิบ เมตร อันเป็นผลจากระบบ จี พี เอส และอินโนเชียร่วมกับฟินนำทางแม้จะมีโอกาสนำหัวรบนิวเคลียร์มาใช้ในอนาคตก็ยังไม่ยืนยันอย่างเป็นทางการ สามจุดสี่ เครื่องมือป้องกันทางยุทธภาพ ด้วยลักษณะความเร็วสูงและแพลตฟอร์มเคลื่อนที่ง่าย ระบบ Arrow ลบสาม หรือ Iron Dome อาจไม่เพียงพอที่จะสกัดกั้นจรวด Sejjil ในช่วงวิถีสุดท้าย สี่ บทบาทเชิงยุทธศาสตร์ and การก่อเหตุจริง สี่จุดหนึ่ง กรณีล่าสุด ปะทะอิสราเอล มิ ยอยักษ์ สองพันยี่สิบห้า สิบเก้า มิ ยอยักษ์ สองพันยี่สิบห้า ไอ อาร์ จี ซี เผยว่าได้ยิงขีปนาวุธ Sejjil เข้าใส่อิสราเอล ผลกระทบ โรงพยาบาลโซโรกา เบียชิบาได้รับแรงระเบิดโดยตรงจน ชั้นบนถูกทำลายเจียนราบ มีผู้บาดเจ็บหลายสิบคน ภาพความเสียหายที่ปรากฏคืออาคารที่อยู่อาศัยหนาแน่นในเบียชิบามีควันดำหนาท่วม เหตุการณ์เดียวกันโรงเรียนและรถโดยสารถูกกรุกล้ำในบางพื้นที่ได้รับผลกระทบเล็กน้อย ไม่มีการอ้างว่าเด็กเสียชีวิต สี่จุดสอง การตอบโต้จากอิสราเอล อิสราเอลอ้างว่าได้นำระบบ เอ อาร์ อาร์ โอ ดับเบิลยู สาม และระบบ Iron Dome มาสกัดบางส่วนแต่ Sejjil บางเครื่องยังผ่านทะลุระบบป้องกัน และทำให้เกิดความเสียหายต่อพลเรือนและโครงสร้างพื้นฐาน สี่จุดสาม ผลกระทบต่อภูมิรัฐศาสตร์ ระดับภูมิภาค เพิ่มความตึงเครียดและอาจนำไปสู่การแทรกแซงหรือการสู้รบรุนแรงมากขึ้น ระดับนานาชาติ ประเทศพันธมิตรของอิสราเอล เช่นสหรัฐอเมริกา ถูกกดดันให้เข้าร่วมสนับสนุนอย่างเข้มข้นขึ้น ด้านมนุษยธรรม การโจมตีอาคารแพทย์สื่อเน้นย้ำถึงความเสื่อมถอยด้านกฎหมายสงครามและคำถามเรื่อง การคุ้มครองพลเรือน ห้า ข้อวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน ด้านจุดแข็งจุดอ่อน เทคโนโลยี and เชื้อเพลิงเชื้อเพลิงแข็งลดเวลาเตรียมการเคลื่อนย้ายง่ายไม่สามารถปรับประสิทธิภาพเชื้อเพลิงได้หลังจากผลิต ระบบนำทางความแม่นยำสูง ซี อี พี น้อยกว่า สิบ เมตร ขึ้นกับ จี พี เอส ซึ่งอาจถูกก่อกวนง่าย ความเร็ว Re-entry Mach สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ป้องกันการสกัดกั้นความเร็วสูงทำให้ความควบคุมทางอากาศยาก แพลตฟอร์มยิงเคลื่อนที่รวดเร็วซ่อนยากการเคลื่อนย้ายเสี่ยงถูกตรวจจับด้วยภาพดาวเทียมหรือ ยู เอ วี ยุทธศาสตร์กดดันทางจิตวิทยานโยบายหากเลือกใช้พลเรือนเป็นเป้าอาจสูญเสียความชอบธรรมทางสิทธิมนุษยชน หก ข้อสรุป and แนวโน้มในอนาคต Sejjil สะท้อนพัฒนาการของอิหร่าน จากขีปนาวุธเชื้อเพลิงเหลวเข้าสู่ยุคเชื้อเพลิงแข็งที่พร้อมใช้เร็ว เคลื่อนย้ายง่ายและมีความแม่นยำสูง ผลกระทบต่อการป้องกันประเทศจึงต้องปรับตัว ระบบอย่างปาทริออต ไอออนโดม และแอโรต้องทบทวนเทคโนโลยีเพื่อสกัดอาวุธความเร็วสูง ในสถานการณ์ปัจจุบัน มิ ยอยักษ์ สองพัน ยี่สิบห้า พลัง Sijill มีบทบาทเป็น ขีปนาวุธตอบโต้ โดยตรงมุ่งสู่เป้าหมายที่มีความสำคัญทั้งทางทหารและพลเรือน อนาคตอาจมีรุ่น Sejjil สาม มีข่าวลือนำไปสู่จรวด สาม คันตั้งเป้าระยะมากกว่า สี่พัน กิโลเมตร ซึ่งจะทำให้อิหร่านเข้าสู่ยุคโปรเพลประสิทธิภาพสูงระดับ ไอ ซี บี เอ็ม ผลกระทบต่อภูมิรัฐศาสตร์ อิสราเอล ต้องพัฒนาแนวป้องกันให้ครอบคลุมความเร็วและเทคโนโลยีใหม่ เช่น เอ อาร์ อาร์ โอ ดับเบิลยู ซี ระบบตรวจจับคลื่นความร้อนหรือเทคโนโลยีเลเซอร์ ชาติพันธมิตรสหรัฐอเมริกา ถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นหากเกิดการตอบโต้ขยายขอบเขต สหรัฐอเมริกาและยุโรป พิจารณาขอว่ามาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจหรือการเจรจาเชิงกลยุทธ์ เพื่อสกัดไม่ให้ Sijill ขยายศักยภาพได้อีก ความเสี่ยงความขัดแย้งขยายวง การใช้เป้าโครงสร้างพลเรือนเช่นโรงพยาบาลอาจนำไปสู่ การทำสงครามเย้าที่ขยายจากภูมิภาคสู่นานาชาติ เจ็ด บทรูปบภาพรวม Sijill ถือเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำหรับอิหร่าน สะท้อนถึงพัฒนาการทางเทคนิคสู่การเป็นอาวุธความเร็วสูงระยะกลางที่พร้อมใช้งานยุทธวิธียุคใหม่ ด้วยจุดเด่นเรื่องความเร็วสูงความแม่นยำและแพลตฟอร์มเคลื่อนย้ายดุจโมเดิร์น แต่บรรดาประเทศคู่แข่งก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ต้องพัฒนาระบบป้องกันและนโยบายให้ทันกับภัยคุกคามเชิงเชื้อเพลิงแข็ง ซึ่งกำลังกลายเป็นเจเนอเรชันใหม่ของขีปนาวุธประสิทธิภาพสูงในภูมิภาค สุดท้ายการกลายรูปเป็นอาวุธตอบโต้ในสงครามกับอิสราเอล มิ ยอยักษ์ สองพันยี่สิบห้า ยิ่งสะท้อนถึงศักยภาพและความสำคัญของ Sijill ในเชิงยั่วยุและข่มขวัญขณะที่โลกกำลังจับตาว่าจะมีรุ่นเครื่องบินเพิ่มเติมหรือขีปนาวุธรุ่นถัดไปที่เก่งกาจขึ้นอีกหรือไม่ ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับ Sijill และความขัดแย้งอิหร่านอิสราเอล